ดีค่ะ
ครับ นี่ฮะ
ช่องบ่าวเดช เจ โอทู Official นะคะ
เจ้าผีกองไฟครับ
ตอนนี้อยู่ใน
สีสันจริงๆวันนี้ยืนเป็นศูนย์หน้า
สนามกีฬาพิทยา
แล้วก็ทำประตูได้ด้วยครับแอสซิสต์ได้ด้วยเนี่ย
สโมสรหนองบัว
ไม่ใช่ธรรมดาครับ
พิทไทยลมนะไทยหนองไอดอลหนองบัวลำพูนะคะ
ตอนนี้ก็
วันนี้
กินน้ำกินท่ากันสักนิดนึงนะครับ
สาว
นวดน้ำมูกน้ำมันกันอีกสักหน่อยนึง
มา
คุณซื้อก็ได้พักหายใจกันหน่อยนึงครับ นี่ครับ ขอบคุณ สนามพิทยาสเตเดียมอีกครั้งหนึ่งนะครับสโมสรหนองบัวพิทยาไพศิษฐ์พิทยาเอฟซีครับวันนี้ ขอบคุณท่านประธานสโมสรนะครับท่านอาจารย์สุเทพผู้มงคลสุริยานะครับและก็มาดามจอยครับคุณสุริยาผู้มงคลสุริยาที่ให้ใช้สนามอันมีค่าแห่งนี้นะครับในการแข่งขันนะครับปกติแล้วนี่ สนามนี้เป็นสนาม เจ้าบ้านนะครับของทีมพญาไก่ชนหนองบัวพิทยาเอฟซีของเรานะครับ นะ ตอนนี้กำลังแข่งขันดิวิชั่นสอง ทีสองครับเขาเรียกว่าทีสองเนี่ยนะแข่งไปแล้วครับ สาม นัดสี่นัดเนี่ยเมื่อวานนี้ก็ไป เยือนจันทบุรี เราก็พ่ายไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ แต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วแข่งขันที่สนามแห่งนี้นะเราก็ชนะมหาสารคามเอฟซีไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เป็นสถานการณ์ของหนองบัวเอฟซีเรานะครับ เอฟซีนะครับตอนนี้อันดับอยู่ที่ประมาณอันดับที่แปดนะครับจากสิบหกทีม ก็อยู่ประมาณตามตารางนะครับตอนนี้เพิ่งเพิ่งเพิ่งแข่งขันนะครับ แล้วก็คงจะต้อง ดูกันยาวๆนะครับดูกันยาวๆนะครับ
ใครนะ
ก็คิดว่าปกติแล้วนี่
เหรอใจใส่อิ้วเลยเหรอ
นะไม่ได้ใช้สนามง่ายๆนะครับนะเพราะ
มาทางคำจ๋า
โดยเฉพาะ ค่าใช้จ่ายมันสูงมากนะ
เนี่ยเหรอ
ก็ขอบคุณนักเตะทุกคนทุกท่านนะครับโดยเฉพาะคุณคุยเพื่อนทั้งหลายในวันนี้ ที่มาเยี่ยมเยียน ถามข่าวข่าวชาวพี่น้องจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับอย่าลืมอย่าอย่าอย่าเพิ่งกลับนะแฟนๆ เอฟซีอย่าเพิ่งกลับนะครับแข่งฟุตบอลเสร็จแล้วด้านหลัง
เอ้ย
สนาม
ปากแตก <laughs> แล้วยังปากแตกกินส้มตำเผ็ดหลาย
เราจะมีคอนเสิร์ตเล็กๆนะครับ ให้ชม
ล้ม
ให้ดื่มให้กินกันต่อนะครับ
โอ้ยเนาะ
มีคอนเสิร์ตเล็กๆเด้อพี่น้องอย่าเพิ่งกลับเด้อใครได้ดื่มดื่มใจชอบกินกินครับไม่ว่านะอันนี้สโมสรเปิด
ไปเจอคนดังเนาะ อินฟูเหรอ
นะเต็มที่ครับเปิดเต็มที่ครับ ไม่ต้องเกรงใจครับไม่ต้องเกรงอกเกรงใจ นะ อ่า
มีหลายเขื่อน
ตกใจกันเบิด
ตกใจกันหมด
<laughs> เออ
พบว่าน้ำจากลำ ใกล้ล้นตลิ่งและเพิ่มสูงขึ้นหนองบัวลำพู
ที่ไหน อ๋อเหรอ
ตอนนี้ก็จับภาพไปที่ห้องพักนักกีฬา ทั้งสองทีมครับ ทางด้านของเสื้อขาว นะกุนซือใหญ่ฟาบิโอคาเปโลนะครับนะฮะ
ตำบลโพชัยตำบลหนองบัว
กุนซือ ชาวอิตาลีนะ
ตำบลลำพูอำเภอเมือง
นะฮะเสื้อสีชมพูนี่ก็บอกว่าโอ้โห
น้องเมืองเนี่ยแต่ว่า
เรียกว่าเล่นได้ดีทั้งสองหลังก็เล่นได้
แถวไหนนอกบ้านเนี่ย
ไม่รู้ตำบลโพชัย
ตามแผนที่วางไว้ครับแต่ว่า
ทางไปบ้าน
ในครึ่งเวลาหลังมาเนี่ยเดี๋ยวต้อง
น้ำล้นตลิ่ง
ตั้งเกมรับให้แน่นนะครับแล้วก็รุกกลับให้เร็ว
เหรอ
ไม่รู้มันบอกตรงไหน
แล้วก็ส่วนทางด้านของ
จังหวัดหนองบัวลำพูเนี่ย
เออ
สถานการณ์ที่
ทีมทู
จังหวัดหนองบัวลำพู
อีกทีมนะครับก็คือเสื้อชมพู
เออ ต้องถาม
แถวนี้
น้ำเงินนะครับ
ต้องถาม
ตำบลเมืองอำเภอตำบลเมืองก็มีอำเภอเมืองก็มี
ถามเจนนท์เด้
กุนซือแกเรเสาเกตครับนะนี่
อำเภอเมืองก็มีอำเภอ
ต้องถามเจนนท์เราอยู่ตรงไหนแถวไหน
คือกุนซือทีมชาติอังกฤษ
นี่เขาอยู่ในอำเภอเมือง
นะครับ นี่ครับหัวแดงๆนี่ก็บอกว่าโอ้โหเดี๋ยวทีมเราเนี่ยเล่นได้ดีมากแล้วนะเดี๋ยว
เออ
แตกตื่นกันหมด
ครึ่งหลังนี่โยนยาว
ฝน
ดัง
ออกซ้าย
มันตก
พร้อมกันหมดเลย
ออกขวาครับ
เออ
มักสาวโรงงานของเนมสุรพงศ์นะครับโอ้โหมิวสิกวิดีโอนี่หื่นกามมากเลยทีเดียวนะ
นะ นะ
เอาจริงจัง ส่วนเราส่วนเราทีมของเรา อีสานออลสตาร์ โซ่
โอ้โห
นโยบายของอีสานออลสตาร์นะครับไม่ขึ้นไม่ลงไม่ส่ง
ค่ะทำ
อันนี้เป็นกองเชียร์
ไม่ยิงนะครับ
ประกล้าลงน้ำเขาดอกหันลงไปก็ยันมันขึ้นเบาหวานขึ้น
ไม่เล่นดีกว่า วันนี้วัดจิรพัฒน์กำลังโอ้โหหน้าตาหยิบลอยตา
ก็เลยได้ไปกองเชียร์
ยังคืนนี้เริ่มว่าคืน
แม่นแต่ว่าน้ำแก๊กห้วยกับพ่อบีบ่
สงสัยจะ คาถาพลิกชีวิตของคุณ
แกงหวย
ต้องมาแล้วนะครับ
หวานมาแกงหวยมันหวานมานะ
ที่ที่ครับท่านที่ครับท่านครับ
อ๋อเหรอ
ที่ที่ผู้ขานะครับ
ขอบคุณหลายๆเออ
อยากฟังปรบมือดังๆให้ก๊อตจิรพัฒน์ เอาสองมือสูงสองแม่ปรบมือแม่สองพันอ่ะ
อันนี้ อันนี้
ดังๆปรบมือ
งานทุบศาล
พลิกชีวิตผู้ขาเพื่อทีม
ทุบจอมปลวกเนี่ย
อ๋อ
เพื่อทีมเรา
อาจารย์เลยนะ ดู
งานทุบศาล
ดูประจำดูประจำแต่จำชื่อไม่ได้
จอมปลวก
เออชื่อเลย
หมอ
หมอปลาเออใช่ไหม
ปลาหมอปลา
หมอปลา โอ้ย
มือ
นี่คือเพลงคาถาพลิกชีวิตเดี๋ยวจะมีเวอร์ชันมาทำนองด้วย
คน มือประตูเราเปลี่ยนข้างเลย
มือประตูเปลี่ยนข้าง
กลับวัฒนาหลวงตายังคอย หลวงพ่อนั่งงานลอย
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคนสวย
ที่ทางเมืองลุน ที่เป็นมหา จะขอตั้งตาสวดมนต์ อยากขอทำวัดด้วยคนเพื่อญาติโยมจะหวนกลับมา
โอ้ โอ้โห
ฮะ อะไรเบล
ซิงเกิลใหม่ครับซิงเกิลใหม่
พักเสียงปรบมือ
นะครับ
เบลนิพาดาหนึ่งท่อน
โอ้โห
จังหวะนี้ เอาแล้วครับให้ผมลงเหรอ อ๋อไม่ต้อง
ครับ
มาเป็นที่เรียบร้อยมาให้กำลังใจ
โอ้ ซิงเกิลใหม่ของมหาสมปองนะครับ
อะไรนะ
ซิงเกิลใหม่ของมหาสมปองใช่ไหม
อยากฟังหนูปีเตอร์
อ่า
รับรองจะเอากี่ประตูเดี๋ยวเฮียจะ
พี่ เป็นหนุ่มหนุ่มเจ้า
อ่ายิงให้ออกแบบได้
พระยา
แม่
ดูกันนะประมาณนี้
ร่องเรือไป ขายมา
สุดยอด
เฮียก็มาให้กำลัง
มีกัญชา
อ๋อ
ใจด้วย
ร้อยกิโล
โอ้โหออกสนามไม่ได้เลยแต่ละ
ฟ้ายังคล้อยต่ำ ลอยลำที่ปากน้ำโพ โดนร้อยเวรลามโซ่ติดคุกปากน้ำโพ
กอมพี่น้อง
สองที
อ่า
ไม่มีใครห้ามเลยหรือไงเนี่ย
เฮ้ยมึงได้กดไทยปะเนี่ย
บอ
โอ้โห ครึ่งละ ยี่สิบห้านาทีนะใช่ไหม เป็นว่าครับกรรมการ
ครับ ถูกต้องครับถูกต้อง
สองสามเมื่อ
โอ้ เอาละครับ
จริงปะมะ แมนมะ
จังหวะนี้จะเอาประตูคืนได้ไหมครับสำหรับทีมอีสานออลสตาร์ลูกนี้ผมไปแอบฟังมาแล้วครับเดินผมบอกว่าต้องจริงจัง เรามันหุ่นนักฟุตบอล
เอานึกว่าลงเตะบอล
หุ่นมันดีกว่าเขา ออกในพื้นที่นะเราเนี่ย
เห็นเขาประกาศอยู่ว่านึกว่าลงเตะบอลมองหาอยู่ได้
บูลลี่นะบูลลี่นะ เราต้องการเขาแต่จังหวะนี้เป็นไงครับโอ้โห อินฟลูเอนเซอร์โดยเฉพาะที่แอมนะครับเป็นกัปตันทีมแล้วพี่แอมพี่แอมพี่แอม
อยู่พูดนะ หมอลำสนุกสนานกัน
อ่า
โอ้
จังหวะนี้นะครับเหมือนจะเล่นโชว์เมียตัวเองยังไงอย่างนั้น
นักพากย์มันมัน
สุดยอด
เย็นนี้ คนคนนี้ไม่เคยเป็นคนดี พี่แอมได้ฟังแน่บอกคนสัว ขอเสียงแฟนเพลงของคนสัวนะ
อ่า ล้อหลามครับล้อหลามล้อหลาม
ได้ฟังแน่นอนและเพลงใหม่ของเขาครับ หน้ากากนินจาอะไรนะ ต้อมต้อมเพลงอะไรนะ อ่าหน้าเสือใจเสือ หน้าไหว้หลังร้องนะครับนี่คือพี่แอมหัวอาราแต่อาราแต่ผู้หญิงที่ไม่ ไม่เป็นหนังสือไม่ตรงปก
อ่า
เป็นอันนี้คนภาคเลยไม่ต้องเครียด
โอ้
นี่คิ้วหรือเงียบคอหมอ คุณทำร้ายคนคุณทำร้ายคนภาคนะคุณอาราแต่ หัวเพิ่นเล่นบอลดีป่ะ แรงดีไหมพี่แอมแรงดีไหม